ยามบ่วงครับ ผมลงมายามแล้วล่ะ บางอย่างนี่ มันพันแบบแปลกๆ มีฮอยกัดอยู่นี่ หยิกๆ พุ้น ไปติดอยู่พุ้นครับ ดิ้น เห็นแต่ดิ้นอยู่พุ้น เบิ่งครับ หนูน้อย หนูใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ โอ้ย อย่า อย่า งาม อย่า อย่าขาดเด้อ ตัวงาม โอ้ อ้วนดีขนาดนี้ครับหนูพุ้นน่ะ โอ้ย ว่ามันหนู ว่ามันลูกหนูแหม ทีแรก ไปกัดบ่วงหยิกเบิดอยู่หั่น ว่าสิบ่ได้ถ่ายแล้วล่ะ เห็นแต่ดิ้นหญ้ายิน ก็เลยถ่ายมาครับ ไป นี่ละ ว่าสิเก็บบ่วงเลยครับ ใส่หม่องอื่น